วิธีเปลี่ยนหลอดไฟบ้านธรรมดาให้เป็นหลอด LED ฉบับ สาวโสดต้องรอด EP 1
จะมาเปลี่ยนเป็นหลอด LED ซื้อมาจาก Shopee ในราคา 87 บาท ซึ่งถูกมาก
Wow.
วิธีทำก็ไม่ยากนะสอนสาธิตให้ดู
บอกเลยว่าไฟตัวนี้นะคะมี่สั่งมาจากแอปส้ม สั่งมาทีเดียว 3 อันเลย อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง คือราคาไม่ถึง100 บาท แล้วก็ที่สำคัญคือมันปรับได้ 3 โหมด 3 สี มีไฟขาว ไฟกลาง ไฟส้ม เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนจากระบบไฟเดิมเป็นไฟ LED
มันก็จะให้มาแค่นี้ค่ะ
ทำยังไงไปดูกันค่ะ
ก็จะมีอันนี้ที่เป็นสายแบบนี้นะคะ 2 เส้นแบบนี้แล้วก็มี เราจะต้องทำการเสียบมันเข้าไปเล็บดำมากเลย โอเค เรากดตรงนี้ก่อนนะ เพื่อให้มันเป็นรูเข้าไปได้ กดปุ๊บพอใส่เข้าไปปุ๊บนะคะ ปล่อยเลย มันก็จะหนีบไว้อย่างนี้
โอเค หลังจากที่เราเตรียมไฟที่เราจะเอามาใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปจัดการไฟเก่าของเราเลยดีกว่านะคะ ถอดโคมออกมา มีการถอดที่ครอบออกมาก่อนแบบนี้ ก็จะเห็นนะคะว่ามันเป็นระบบไฟเดิม คือมันก็จะมีบัลลาดอะไรแบบอย่างเงี้ย
เราจะต้องรื้อระบบเดิมออกมาทั้งหมดเลยนะคะ ค่อยๆดูแล้วทำตามมี่ไปเรื่อยๆค่ะ อันดับแรกก็คือถอดขั้วออกจากหลอดไฟก่อนนะคะ อย่าลืมปิดไฟก่อนนะคะ พอถอดขั้วที่เสียบกับหลอดไฟแล้วเราก็ดึงหลอดไฟออกมาได้เลยค่ะ แล้วทีนี้มาถึงส่วนที่ยากที่สุดแล้วนะคะ ก็คือว่าต้องรื้อบัลลาดออกมาค่ะ มี trick ง่ายๆค่ะไม่ยาก ลองมองดูเรื่อยๆนะคะ ว่ามีสายไฟที่โยงออกมาจากในตัวบ้านของเรา2เส้นน่ะมันอยู่ตรงไหน นั่นแหละค่ะ แล้วเก็บ2เส้นนั้นไว้ที่เหลือตัดออกได้เลยค่ะ ถอดออกให้หมดเลยค่ะ อย่างตอนนี้มี่กำลังถอดสตาร์เตอร์กับบัลลาดนะคะพอถอดออกมาได้แล้วใช่ไหมคะ นี่สังเกตเห็น2เส้นนั้นไหมคะ นั่นคือ2เส้นที่โยงออกมาจากเพดานภายในบ้านมี่ค่ะ มี่จะเก็บ2เส้นนั้นไว้ที่เหลือมี่จะตัดทิ้งให้หมดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้มองดูแล้วนะคะ จะมีสายไฟเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าจะมีแค่2เส้นเท่านั้นค่ะ ที่มาจากเพดานบ้านเรา สังเกตนะคะ คือเส้นสีแดงกับสีน้ำเงินของมี่นะคะ ที่มี่ทำ remark เอาไว้ ส่วนนอกเหนือจากนั้นมี่ตัดทิ้งเลยค่ะ ส่วนคนอื่นทำยังไงมี่ไม่รู้ แต่ว่ามี่ทำแบบนี้ใครอยากทำตามทำตามได้เลยนะคะนี่มี่ก็ค่อยๆถอดออกมาค่ะไอ้ระบบเก่าของมันนะคะ เก่าจริงๆนะเนี่ยมันกรอบจนมันแตกไปหมดแล้วอะมันร่อนลงมาใส่หน้ามี่เต็มไปหมดเลย ฉันบอกแล้วว่าฉันจะเก็บแค่2เส้นนั้น เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ใช่ฉันก็จะตัดทิ้งเลยจ้าอ๋อที่สำคัญอย่าลืมปิดไฟก่อนนะก่อนทำอ่ะเดี๋ยวไฟดูดนะจ๊ะ ออกมาแล้วตกใจหมดเลย
ออกมาแล้ว
ถอดออกไปเลยค่ะ ทีนี้ก็มองเห็นเจ้าสองเส้นนั้นชัดๆกันแล้วนะคะ
ชิ้นนี้ออกมา
ความจริงมันก็ติดหลอด LED เข้าไปได้เลยแหละค่ะ แต่ว่า
ตัดเอาเลยค่ะ
ของมี่เจออุปสรรคนิดหน่อยค่ะ
ให้มันเป็นแบนๆให้มันไม่มารบกวนเรา
เพราะว่ามันมีตัวล็อก หลอดไฟรุ่นเก่าที่มันคาไว้อยู่เนี่ย มี่เอาออกไม่ได้ มี่ก็เลยใช้วิธีดัดเอา แล้วทีนี้ก็ติดหลอด LED ได้แล้วค่ะ แปะเข้าไปเลยค่ะ มันง่ายมาก มันเป็นแม่เหล็กค่ะ สะดวกสบายสุดๆ
แล้วทีนี้เราก็เอาสองเส้นนี้นะคะ ที่เราทำสายคอยเมื่อกี้นี้ใส่เข้าไปเลยค่ะ
หลังจากที่เสียบขั้วไฟบ้านเข้ากับหลอดไฟ LED แล้วใช่ไหมคะ เราก็มาเช็คระบบไฟกันดีกว่าว่ามันใช้งานได้ไหม
ติดแล้ว
พอทดสอบระบบไฟเสร็จแล้วก็ใส่ที่ครอบหลอดไฟคืนที่เดิมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟบ้านธรรมดาให้เป็นหลอด LED ทั้งสว่างเปลี่ยนสีได้ แล้วก็เปลี่ยนได้หลายโหมดด้วยนะคะ หลากหลายอารมณ์เลยทีเดียว ช่วยประหยัดไฟแล้วก็ราคาถูกด้วยนะ งานช่างเนี่ยใครว่ายากจริงไหมไม่เห็นยากเลยเนาะสาวๆเห็นแล้วนะคะว่าง่ายนิดเดียวเลย ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างพวกเราเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะทำตามมี่ได้เลยไม่ต้องรออ้อนผู้ชายมาทำให้เรานะคะ ส่วนใครสนใจอยากได้หลอดไฟ LED ก็ตามมี่ได้เลยเดี๋ยวมี่แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วคอยดูคลิปต่อๆไปของมี่ด้วยนะคะ ว่ามี่มีอะไรจะมาฝากสาวๆโสดๆกันอีก โสดต้องรอดขอลากันไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้านะ สัญญาจะลงคลิปอัพคลิปบ่อยๆ บ๊ายบาย